พบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับผมเนาะ บริเวณหน้างานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ต้องว่ามื้อนี้ต้องว่าทะเลสาดแล้วพี่น้อง ปูจูหน้าเวทีแล้วนะครับผม พู้น ทางนี้ก็จะฮอดมิกแล้วพี่น้อง พื้นที่ตรงนี้ถามว่ากว้างบ่ บ่กว้างปานใดเนาะครับผมเนาะ บ่กว้างปานใดพี่น้อง จุคนประมาณ 5,000 5-6,000 เต็มที่ จุคนของกินของขายหลายพี่น้องมื้อนี้ ผู้ใดบ่ได้กินข้าวกินน้ำมาหากินหน้างานก็ได้เด้อ มื้อนี้ก็ว่าจะเอาของมาฝากอีหล่า แต่บ่ได้เอามาซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาไปเอาของ อยู่คนละอำเภอคนละหมู่บ้านเนาะครับผมเนาะ กับบ่าวอีสานว่าจะไปเอาอึ่ง คันแม่นโง่ไปทางพู้นมันก็เข้าไปทาง มันคนละทางพี่น้อง ก็เลย โอ้ บ่มีเวลาไปเอา คันแม่นโง่ไปทางพู้นก็ 30 กว่ากิโลอีกพี่น้อง โง่กลับมาอีกก็สิ 40 กิโล ก็สิเป็น 70-80 กิโลไปอีก ก็เลยบ่ได้เอามาฝากอีหล่าซ้ำ แม่แก้มก็ทวงเอาอยู่ <laughs> รอบเมื่อกี้เนาะครับผมเนาะ ที่กุดจับวันที่ 14 เมื่อกี้ได้ของฝากแล้วนี่ แม่แก้มว่าบ่ได้เอามาฝากเด้อ แต่ว่าอยากกินหยังหน้างานนี่บอกมาเลย เดี๋ยวสิซื้อให้ <laughs> ยูทูบเบอร์ก็มาหลายอยู่เนาะครับผมเนาะมื้อนี้ โอ้ หน้างาน โอ้ พื้นที่บ่กว้างปานใดพี่น้อง มืออาจจะสั่นๆ แหน่เด้อ ต้องขอโทษขออภัย ขับรถเพิ่งจะมาฮอดเมื่อกี้นี่ เมื่อยขับรถพี่น้อง ขนาด 40 กิโลนี่ก็เมื่อยคักแล้ว สวัสดีครับ มาฮอดเมื่อกี้นี่ครับ เมื่อกี้ก็เห็นพ่อกรรชัยกำลังนั่งโหลดคลิปอยู่พุ้น คือแนมคักแท้ คือแนมคักแท้ <laughs> ยืนแนมแล้วก็ยิ้ม มาแต่เว็นแท้ มาแต่เว็นแท้ ยังครับ ผมบ่ อ๋อ อยู่บ้านนี่ก็เลยมาแต่เว็น อ๋อ ครับ ทะเลสาดอีกแล้วมื้อนี้
มาเบิ่งสาดนะนะ หาเขาเจ้า
พ่อกรรชัย กินข้าวแล้วบ่พ่อกรรชัย กินแล้ว เรียบร้อย โอ้ย บ่ได้มาฝากเลยเนาะ เสียดาย ขอโทษขออภัยเด้อ ฟ้าวเนาะครับผม เนาะ ทั้งย้านบ่ทัน อุตส่าห์รับปากกับอีหล่าไว้ว่าสิเอาอึ่งมาฝาก อึ่งบัด เอาไว้บ้านอยู่ แต่ว่าบ่แม่นบ้านอยู่ห้วยเดื่อนะครับผม <laughs> บ้านอยู่ศรีบุญเรืองพุ้น พี่น้อง ต้องตีรถกลับไปเอา มันก็เลยบ่ได้ไปเอาซ้ำ เสียดาย เขากำลังมาแล้ว ทยอยมาแล้ว
โอ้ย เอาพักไว้ โอ้ย เบิ่งจองแล้ว ขยับ เพิ่งเอาเย็นใจ เบิ่ง ห้ายาง เบิ่ง
ทะเลสาบ ทะเลสาบ
โอ้ย ตัวนี้มาปลูกก็ต้นไผ่ไว้ มีปฐมกับศิลปินผู้ไทย โอ้ย ฮอด 2 ทุ่มยังบ่ได้มีของคนมา แม่ค้านี่ก็ว่าใจว่า
งานมื้อนี้เป็นงานฟรีก็เด้อพี่น้อง ทางกุดจับงานฟรีสองงานแล้วนะครับผมเนาะ วันที่ 14 ที่ผ่านมาคนอาญะพี่น้อง อยู่จนฮอดเต้ยลาคนก็ยังอาญะอยู่ มื้อนี้อยู่กุดจับอีกครั้งนะครับผม มื้อนี้อยู่กุดจับอีกครั้ง
ไป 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 วันเสาร์อย่าลืมเด้อ ไป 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 เรา ใหญ่แน่อยู่หั่นล่ะ ไปแม่ เขามาแล้ว เขามาแล้ว
อีหล่ามาแล้ว โอ้ นี่น้องอีหล่ามาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
อีหล่ามาฮอดแล้วว่าซั่นเด้อ รถอีหล่า รถอีหล่ามาฮอดแล้วพี่น้อง รถเสี่ยนนท์ ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทั้งสองบ่าวอีสานเด้อ เป็นกำลังใจ เดี๋ยวถ่ายคลิปอีหล่าให้เบิ่งอีกจักคลิปหนึ่งนะครับผม